ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนยังคงอพยพมาอยู่ที่วัด ซึ่งกลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังจากที่ชาวบ้านนั้นตื่นตระหนกกับเสียงดังที่คล้ายระเบิด ที่ดังใกล้กับปราสาทตาควายที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศที่วัดพรหมสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์พบว่ามีผู้อพยพจำนวน 15 คน โดยเดินทางมาจากตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิง เพราะว่ากังวลในสถานการณ์และตื่นตระหนก กรณีที่ชาวบ้านได้ยินเสียงดังคล้ายกับระเบิด ใกล้กับปราสาทตาควายเมื่อคืนที่ผ่านมา ส่วนที่เทพสุรินทร์มีผู้อพยพมาอาศัยที่วัดกว่า 200 คนแล้วนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ก็ได้นำเจ้าหน้าที่ MCAT ทีมเยียวยาจิตใจลงพื้นที่เยี่ยมผู้อพยพ เพื่อตรวจสอบสภาพจิตใจและเยียวยาสำหรับผู้ที่มีความเครียดค่ะ
ประชาชนก็เอาลูกๆหลานๆนะครับเข้ามาอาศัยพักที่นี่รวมทั้งถึงคนเฒ่าคนแก่ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับร่วมกับทางโรงพยาบาลสุรินทร์แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสุรินทร์ก็ให้การดูแลทั้งหนึ่งก็คือภารกิจหลักของเราก็คือการให้ดูแลทางการแพทย์ สองก็จะมีทีม MCAT นะครับทีม MCAT ก็จะมาให้การดูแลด้านจิตใจ แล้วนอกจากนั้นเราก็มีพันธมิตรของเรานะครับเป็นเรื่องของลานเล่นของเด็กๆนี่นะครับเป็น พี่น้องประชาชนด้วยกันนี่แหละครับที่ห่วงใยเด็กๆก็มีเอาศิลปะเข้ามานะครับเอาของเล่นเข้ามานะครับทำให้เด็กได้ผ่อนคลายได้เรียนรู้นะครับ
ขณะที่ทางวัดได้นำน้ำดื่มข้าวสารและอาหารแห้งมาช่วยดูแลผู้อพยพ แต่ก็ยังขาดสิ่งของที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นมุ้งที่นอนนมเด็กทารกผ้าอ้อมเด็ก แล้วก็ผู้สูงอายุ ส่วนบรรยากาศที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับปราสาทตาควายตำบลบักไดอำเภอพนมดงรัก ชาวบ้านก็อ้างว่าได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดในช่วงเวลา 20:50 น.เมื่อคืนที่ผ่านมา ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็เตรียมพร้อมอพยพตลอดเวลาค่ะ ไม่ต่างจากจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้แม้ชาวบ้านจะยังไม่อพยพ แต่ที่ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวด ชาวบ้านก็ไม่มั่นใจในสถานการณ์ เกรงว่าจะมีการประทะกันขึ้นมาอีก จึงได้เร่งจ้างแรงงานเก็บหัวมันสำปะหลังที่ใกล้จะเน่าเสียเพื่อนำไปขายยังลานรับซื้อค่ะ เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนหลังจากที่ในช่วงหนีภัยการสู้รบ ไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัว นอกจากนี้เงินบางส่วนก็จะเก็บสำรองเอาไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย หากต้องอพยพออกนอกพื้นที่ หากเกิดการสู้รบขึ้นมาอีกครั้ง นายพงศักดิ์เหิมฉลาดเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังบอกว่า ชาวบ้านต่างกังวลว่าจะเกิดการประทะกันขึ้นมาอีก เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ยังคงตึงเครียดอยู่ แต่อย่างไรก็ตามการปิดด่านชายแดนครั้งนี้ก็เป็นผลดีกับเกษตรกรไทยค่ะ ที่มีอาชีพปลูกมันสำปะหลังตามแนวชายแดน เพราะว่าชาวกัมพูชาไม่สามารถขนมันสำปะหลังเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติเพื่อนำมาขายได้ค่ะ